สนับสนุนโดย Royal Hill Golf Resort and Spa สนับสนุนโดย Image Holiday โทร 026618081 วังประภารีสอร์ท โทร 037222690
เดี๋ยวเราจะเข้าไปสู่ถ้ำน้ำเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของจังหวัดสระแก้วเลยนะพี่
แต่งไปแต่งมาจะเหมือนอบตแถวนี้แล้วเนี่ย
นี่อาบน้ำคลองที่ไหนเนี่ย
แล้วตัวมันไปไหนในตัวมันนะอ๋อไปไหนเนี่ยอ๋อไปไหน
ตาย
ตัวอะไร ตัวอะไรตัวอะไร
ถามใคร
ถาม
ผมต้องถามพี่พี่ตัวอะไร
จะบ้าแล้วเรามาด้วยกัน
ครับผมต้องไปงาน
แห่บ้องไฟตรงนี้ด้วยนะเร็วๆเข้านะ
ครับผม
คุณจะไปไหนกันเนี่ย
แล้วคุณอะไรเนี่ยเกาะอกอะไรครับ
จะลองไปเล่นน้ำ
เอ้ย
เฮ้ยเอางี้ดีกว่า
อะไรพี่
เอาชุด นี่ออกดีกว่า
เอาไว้
ชุดบ้าๆนี่เอาออกดีกว่าผมไปชุดของผมดีกว่า
เอาเหรอ
มันไม่สะดวกหรอกเอาออก
เดี๋ยวจะไม่ออกรักนะเอาลงล่างนี่เห็นไหมอุ้ยตายแล้วอุ้ย
โอ้โห
อะไรอ่ะ
ไม่ได้เอามาเหรอ
เอาชุดของพวกเราดีกว่า
อ๋อโอเค
จะสะดวกสบายกว่า
ก็คือการเข้าไปในถ้ำเนี่ยนะฮะเวลาไปเที่ยวก็จะต้องสวมชูชีพเข้าไปสำหรับนักท่องเที่ยวทั่วๆไปไปเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเดี๋ยวสวมอุปกรณ์แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปข้างในเลยฮะ
ครับผม
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรู้ทางเหรอ อ๋อไปดีกว่าเราไปดีกว่า เอาละตอนนี้เราอยู่ตรงบริเวณปากถ้ำแล้วนะเดี๋ยวจะเข้าไปน้ำค่อนข้างเย็นครับคุณผู้ชมครับ เจ๋วเลยชีวิตเราได้ใช้ดูดิเข้าไปมืดตึ๊บน้ำด้วยแล้วเดินเข้าไปไม่มีใครเลยพี่นอกจากพวกเรา
ทีมงานเป็น บ้าแล้วพวกจะเหลืออะไร โอ้ยไปกันเถอะพวกเรา
ตอนนี้ดิ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ นี่มังกรปะเนี่ย
ดูดิมันเป็นเม็ด
เนี่ยนี่ปากมันเลยนี่ปากมัน เห็นไหมปากมัน รั่วไปอย่างนั้นเนี่ย ได้ข่าวว่าคุณนี่เป็นคนแบบชอบกับที่มีสปาเนี่ยเหรอพูดกับเพื่อนสปาเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ไอ้โคนนี่ก็เป็นสปาเลยได้หน้าเนอร์เนี่ยได้ใช่ไหม
เดี๋ยวผมจะทำสาธิตให้ดูแต่ผมต้องมีหุ่น
ไม่ ผมทำได้ผมเคยทำมาก่อน
ในการ จริงเหรอ
คุณเป็นหุ่นแล้วกันเอ้คุณเป็นหุ่นไม่เหมาะ
หันมานี่หันมาทางนี้
คุณเคยไปลีลาวดีสปาใช่ไหมครับเร็วนี้ครับเราจะมาสาธิตกันตรงนี้เลย
อธิบายนิดนะว่าโคลนนี่เป็นโคลนอะไรจากธรรมชาติ
อันนี้เป็นโคลนจากถ้ำน้ำเขาศิวะ
ทีนี้โคลนจะค่อยๆไหลลงหน้าคลึงคลึงคลึงให้ทั่ว
ถามไหมว่าเล่นกับเล่นเปล่า
คุณค่อยๆลงนี่ก็คุณฝึกมาไม่ใช่เหรอค่อยๆละเลง
อ่ะคุณพ่อไม่เป็นเหรอ
เอาเลยคุณอย่าเขินโปะลงมาแล้วค่อยๆคลึงคลึง
เอ้ยผมไม่กล้าพี่
น้องไม่กล้าทำหรอกน้องไม่กล้าเล่นหรอก
เอาไปออกมาเลย
เอาล่ะ
การทำให้ผมนุ่มทำยังไง
นี่ไงสปาผมเขาเรียกสปาผมเห็นไหมเขาดูดีเห็นไหมล่ะคุณเคยเห็นดราก้อนบอลไหม จะทรงแบบนี้รังแคนี่ไม่มี
ทุก
นอกจาก
รังสิต
จะไปทางบ้ารถติดที่หน้าล่ะ
หน้าเหรอ
หน้าให้นุ่มๆอุ้ย
อย่างนั้นเลยและหญิงจะชอบไหม
อีกเยอะอาจารย์โปะทีเดียวได้ไหม
ไม่ได้การทำสปามันต้องมีความนุ่มนวลอยู่ในนั้น
ต้อง อ๋อนุ่มนวลนะครับอาจารย์
ทำไม
หูนี่ก็สำคัญนะ
จำเป็นอะไรครับ
ขัดขาอาจารย์ ผมว่าจากจุดนี้เราเดินทางต่อ ไปหาที่ล้างตัวล้าง
เฮ้ย หน้าผมดำขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้จ่ายแล้ว
พี่เคยมาเที่ยวในที่แบบยากๆนี้ไหม
ไม่เคย
เนี่ยที่มาเนี่ยผมพูดตรงเลยนะในชีวิตผมไม่เคยนะสนุกสนานจริงๆคือรายการสลัดมันเนี่ยอยากจะให้เราได้เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง
คุ้มนะ โอ้โหเปลี่ยนเยอะเลย
เราอยู่กรุงเทพเนี่ยเราทำงานเนี่ยเราก็เครียดเราก็หนีจากทางนู้นมาใช้การพักผ่อนธรรมชาติที่นี่เริ่มมีความสุข
ถูกต้อง
ถึงผมไม่มีเงินแต่ผมก็มีความสุข
ถูกต้องคนเรา
ผมก็ได้เจอเพื่อนน้องอะไรเนี่ยทีมงานเนี่ย
เอา
บอลนะพี่บอลนะพี่บอล
ความสุขอยู่ตรงนี้นะได้มาพักผ่อนได้มาเที่ยวไม่ได้มาอยู่มากินมาเที่ยวด้วยกันได้รู้ว่าเป็นยังไงชีวิต
แต่ก็บอกดารับเชิญหรือว่าแขกรับเชิญรุ่นต่อไปที่จะมานะ
ใช่
เตรียมร่างกายที่แข็งแรงที่จะมาเที่ยวมา
เตรียมมาสมองเลยต้องเตรียมมาสมองมา
ใช้ชีวิต
เหมือนเราสองคนไง
มาต่อสู้กับมัน
ก็โอเคมีความสุขสนุกสนานปฏิกบนะ
และอย่างหนึ่ง คุณก็ผมยอมรับว่าคุณดูแลพวกผมดีด้วย
โอ้ขอบคุณมากครับพี่ฮะ
ดีมากครับ
เจ็บน้ำตาไหล
ถ้าเป็นรายการอื่น
เราก็บอกว่าที่นู่นบริการดีกว่าที่นี่
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับผมเข้ามาในนี้ไม่ได้เป็นครั้งแรกที่เข้ามาในถ้ำน้ำแห่งนี้ครับแต่ว่าหลายๆครั้งที่เข้ามาก็ยังคงเหมือนเดิมฮะแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปสำหรับชีวิตผมในวันนี้ก็คือว่าผมมีพี่เพิ่มผมมีเพื่อนเพิ่มซึ่งผมไม่รู้เขารับหรือเปล่าแต่ผมว่าผมมี
รับครับผมรับ
สลัดมันพันยั่งยืนขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองไก่เถื่อนเสื้อผ้าพิธีกรชายจากจี๊ป UCI Corporation สำหรับอุปกรณ์สื่อสารระหว่างถ่ายทำและขอขอบคุณ Isuzu
โจ
เอาละเดี๋ยวคืนนี้ผมส่งคุณผู้ชมเข้านอนแล้วผมจะซ้อมให้เต็มที่เลยแล้วเดี๋ยวดูสัปดาห์หน้าครับว่า
เห็นซ้อมสักที
ฝันของผมที่จะเป็นตลกสำเร็จหรือเปล่า ติดตามครับวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของท่านครับขอบคุณครับขอบคุณผู้ชมมากๆครับขอบคุณครับ
ครับผม สวัสดีครับ
อ๋อวันนี้มีความสุขมากเลยครับคุณพระเจ้าที่อ่างได้มีมาที่รายการ
น้องทรายแรป
สวัสดีครับ
ตา
อ๋อใช่ไปหาอะไร
อยู่ที่ไหนมหาลัยอะไร
หาอะไรอ่ะราชภัฏ
สวัสดีคุณผู้ชมนอนเถอะนะ ฉันก็ไม่ไหวเนี่ยฉันเลยต้องว่ายออกไปอีก คิดสภาพแล้วกันตรงคนหนาวขนาดไหนเนี่ย
อ้าวไม่ได้นอนในนี้กันเลย